3กระถางนี้นะคะ 3กระถางนี้ นี่ ถางนี้ นี้ นี้นะคะ เราล่อรากมาในหินภูเขาไฟมาเนี่ย 2 อาทิตย์ละ แล้ววันนี้เดี๋ยวลองมาดูว่ารากเขาจะยาวไหมนะคะ กระถางนี้กับกระถางนี้เนี่ย เราเพิ่งซื้อมาเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว นะคะ มันเหี่ยวมาก แล้วก็ เราก็เลย ไม่ได้ตัดแต่งรากอะไรมากมายนะคะ ก็ ลองเอามาล่อรากในหินภูเขาไฟดู นะคะ ตอนที่เขามาเนี่ย มันเหี่ยวมากเลย แล้วก็หัวตรงเนี้ยตัวเขาเนี่ย จะนิ่ม นิ่มเกือบทุกอันเลย คือกระถางเนี้ยนิ่มทุกอันเลย แต่ว่ากระถางเนี้ยยังแข็งๆอยู่ แต่ว่าดูสิ ก็ยังเหี่ยวอยู่นะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ชัดยัง ชัดแล้ว โอ้โห นี่เหี่ยวมาก เหี่ยวมากๆ อันนี้ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ารากมันไม่มีสักทีหนึ่งก็เลย เอามาล่อต่อนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดึงกันเลย มาดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเค เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย ได้อ่ะ หนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ สอง อันนี้ก็น่าจะไม่ได้แล้ว สาม อันนี้ไม่เท่าไหร่เลยดู เนี่ย มันเหี่ยวมาก เหี่ยวมากๆ โอเค อ่ะ จะปลูกได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องล่อต่อก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ นี่นะ ถางนี้นะ ดูสิ สงสัยต้องล่อต่อแน่ๆ ดู แทบจะไม่มี โอ้โห นี่อันนี้ได้แฮะ นี่ได้อยู่ ตรงนี้ โอเค มันไม่ค่อยมีรากออกเลยอ่ะ อุ๊ยอันนี้ได้อยู่นะ อุ๊ยอันนี้ โหอันนี้นิ่มมากสงสัยนี่น่าจะไม่รอดแล้วเนี่ยดูสิ โอ้ย จริงเลย อันนี้ก็นิ่มค่ะ โอ้อันนี้ก็น่าจะไม่รอดนะ โอเคอันนี้ได้อยู่ นี่ก็ออกมาอยู่ ไม่น่าจะรอดแล้วนะ ไม่ประสบความโอ้ ว้าวนี่ก็ออกมาอยู่นะ โอเค ตัวนี้ตัวนี้อุ๊ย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  นี่ออกมาหน่อยนึง อันนี้ นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย โอ้โหอันนี้ ว้าว เดี๋ยวต้องไปใช้ เดี๋ยวต้องแกะออกแล้วก็ เอาผงอลูมิเนียมมา จัดการ อ่ะ กองนี้เป็นแบบนี้กองนี้เป็นแบบนี้ ส่วนสุดท้ายอ่ะดูซิว่าเราจะต้องล่อต่อไหม ล่อต่อครับ อุ๊ยอันนี้ปลูกได้ละโอเค อันนี้ล่อต่อครับ อันนี้ก็ล่อต่อครับ อันนี้รุ้นมาก ลุ้นหนักมาก อันนี้ชอบอ่ะ โอ้ย ขยับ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  ขยับขยับขยับ อุ้ยขอให้มีรากเยอะๆว้าว โอ้ขอบคุณมากเลย ตอนแรกนะมันรากไม่มีเลยนะตัวเนี้ยโอ้ยได้ปลูกละได้ปลูกละ โหนี่ มีราด้วยครับ โอเค โหมีราเต็มเลย ลูก เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี้มาทาค่ะผงอลูมิเนียมเอ้ยผงอลูมิเนียม โอ้ยสวยน่ารักมาก ดูสิตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้ก็ โอเคนะ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้ตอนแรกอะไม่มีอันนี้เลยนะ ไม่มีรากเลยอะ สุดยอด โอเค ส่วนตัวนี้ เหมือนเดิมอยู่ เดี๋ยว โห นี่เหี่ยวมากเลย โอเค งั้นก็ได้เท่านี้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเอาลงปลูก ไม่กี่ต้น โอเค เสร็จแล้ว